สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 865 นะครับ 865 นะครับมีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาทนะครับมีพิเศษเป็น มีดหมอสาริกาด้ามงาฝักงานะครับ นี่ครับ เก่านะครับ นี่เอา700 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบัตรเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่ององค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข1นะครับนี่นะครับคมลึกนะครับ นี่ครับอกนูนๆเลยนะครับนี่ครับ ซอกแขนลึกๆนะครับ สภาพยังสวยนะครับนี่ครับมีมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ หมายเลข1นะครับ ไปเป็นสมเด็จหมายเลข2นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ สมเด็จหมายเลข2พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ก็สภาพสวยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะครับ เป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ ปี 2500 นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลข3นะครับ กิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ หมายเลข4เป็นเหรียญหลวงพ่อสีหมอกนะครับนี่ต่อโค้ดนะปี 19นะครับ เหรียญหลวงพ่อสีหมอกรุ่นแรกนะครับวัดเขาวังตะโกนะครับ เหรียญพ่อสีหมอกรุ่นแรกนะครับสวยๆเลยนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะพิมพ์เล็กหายากนะครับนี่ครับ เราสู้พิมพ์เล็กหายากนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นพระปางเปิดโลกนะครับเนื้อดินนะครับนี่ครับ มีไล่ดอกมะขามนะครับหมายเลข6นะครับ เก่าๆเลยนะครับ สภาพสวยนะครับเปิดโลกเนื้อดินนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษนะครับ7รอบนะครับ เก่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มาครับด้านหลังตอกโค้ดนะครับ ปี 2517 นะครับหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนปี 17 นะครับด้านหลังตอกโค้ดนะครับเนี่ยครับ เลี่ยมเก่านะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนเนื้อทองผสมนะครับนี่นะครับ ผมไม่ได้ตัดช่อนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับเนื้อผงลงรักนะครับ สังกัจจายเก่านะครับเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลข9นะครับ สภาพสวยนะครับเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลข10นะครับ มียาขัดแดงๆนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่นะครับเหรียญเก่าหลวงพ่อตวนนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ 2500 นะครับ หลวงพ่อตวนวัดโพนะครับปี 2500 นะครับเหรียญเก่าพศเลิกนะครับ หมายเลข12นะครับเป็น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ทวดวัดช้างให้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข12นะครับหลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข13นะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพิบูลวิบูลนะครับหลวงพ่อวิบูลนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับนี่ครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับปี2501นะครับนี่ครับ พื้นเหรียญมีเส้นวิ่งนะครับนี่ครับ หมายเลข14นะครับเป็นหลวงพ่อคงนะครับ เป็นหลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ สีมานะครับ คมลึกนะครับตาลึกๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นตัวเต่านะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นพระกุณาดูนะครับพิมพ์นาคปกนะครับกุณาดูนะครับพิมพ์นาคปกนะครับ นาคปกกุณาดูนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่เนาะเราก็เลี่ยมใช้มานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูลพบุรีนะครับนี่นะครับก้นเป็น อุดกิ่งนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะครับนี่นะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อปุ่นครับ หลวงพ่อปุ่นครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อปุ่นนะครับ19นะครับเป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับ พร้อมกล่องนะครับ หลวงพ่อพระไสยพร้อมกล่องนะครับ มีตอกชื่อนะครับ นี่นะครับ ฝั่งพลอยนะครับยังสวยนะครับ หมายเลข20เป็นพระกิ่งนะครับนะเป็นพปลนะครับ กิ่งนเรศวรพปลนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ กิ่งนเรศวรพปลเป็นเนื้อนวะนะครับนี่นะครับ มันจะ300 บาทนะครับนี่ครับปี38นะครับ หมายเลข21เป็นเขี้ยวนะครับนี่เขี้ยวแกะนะครับลงยันนะครับนี่นะครับ มีจานนะครับเป็นเขี้ยวนะครับนี่ครับมีจานเต็มเลยนะครับเป็นเขี้ยวนะครับ นี่มีจานเต็มเลยนะครับ เขี้ยวแกะนะครับ มี2รายการนะครับ22เป็นเขี้ยวแกะเหมือนกันนะครับ เขี้ยวแกะนะครับ เขี้ยวแกะนะครับ มีจานเต็มเลยนะครับ300 บาทนะครับ23เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่นะครับเนื้อดินนะครับ ปานขี้ไก่เนื้อดินหมายเลข23นะครับ24ก็เป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับมีอุดผงด้านบนนะครับ25นะครับเป็นมีดหมอสาลิกาด้ามงาฝักงานะครับเก่านะครับนี่ครับ นี่เก่าครับงาช่ำๆเลยนะครับ ดูใบมีดนะครับมีดเก่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ออก700 บาทนะครับนี่ครับงานะครับ น้ำงาฝักงาเลยนะครับ700 บาทนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ